พะเยาบวงสรวงใหญ่ท้าวจตุโลกบาลสี่องค์วัดบุญเกิดตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้พะเยาฉลองสมโภชในวาระโอกาสครบสองปีครึ่งโดยมีคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวอำเภอดอกคำใต้พากันเดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากสำหรับบรรยากาศภายในบริเวณวัดบุญเกิดได้มีพิธีบวงสรวงมีนางรำถวายหลังจากนั้นก็ได้มีพิธีทางพราหมณ์หลังจากเสร็จสิ้นพิธีมีจุดประทัดพลุแสงสีเสียงบวงสรวงท้าวจตุโลกบาลทั้งนี้ทางพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลวิสุทธิ์ ก้ำกลญาณธมโมนอ ทอทง เอก พอทะ ดอเด็ก กิตติมศักดิ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกอดีตเจ้าอาวาสวัดบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาได้ร่วมกับศิษยานุศิษย์สร้างท้าวจตุโลกบาลขึ้นไว้ภายในวัดบุญเกิดจนครบสองปีจึงได้จัดฉลองสมโภชท้าวจตุโลกบาลขึ้นดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคลช่วยปกปักรักษาคุ้มครองและดลบันดาลให้โชคลาภดังกล่าว
สังฆังจักรวลังอหังปิตังชานามิขัจฉมุ ชูช่วยอำนู พฤกษเทวาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณี แม่พระคงคา ทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบนอีกทั้งคุณพี่และคุณโคนโหรกาภาพยนตร์และอาถรรพ์ ยอดใบสีนะครับอ่ะเดี๋ยว ไหลมานะชาลิติเงินทองไหลมานะชาลิติเอาเลย ชาติชา